สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ การสั่งซื้อสินค้า capture รูปภาพสินค้าที่สนใจ ทักเข้ามาที่ ไลน์ Official ของร้านค้า การเข้า ไลน์ Official พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ เอส ไอ สี่ สอง หนึ่ง เอช เค จี เอช ไอ ค่ะ เมื่อเริ่มเป็นเพื่อนกับร้านค้า จะมีข้อความต้อนรับแสดงเงื่อนไขการสั่งซื้อค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนทับทิมสยามเจียระไนทรงลูกแพรล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หก กรัม ประดับเพชรรวม หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดสอง คูณสูง หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ทับทิมสยามปัจจุบันจัดว่าเป็นพลอยหายากค่ะ ต่างชาติให้ค่าของทับทิมสยามว่าราชาแห่งอัญมณีค่ะ แหวนโอปอลเอธิโอเปีย ล้อมทับทิมพม่า เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก หกจุดสอง กรัม ประดับเพชรกุหลาบรวม ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง สองจุดสอง คูณสูง สองจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา สองหมื่นสามพัน บาท เป็นแหวนหน้าใหญ่ที่ได้โอปอลเอธิโอเปียเม็ดใหญ่เจียระไนทรงลูกแพร ล้อมด้วยทับทิมพม่าสีแดงสดทรงมาคี หน้างานขนาดใหญ่ใส่แล้วเต็มหน้านิ้ว สีสันของพลอยดูสวยตัดกันได้ลงตัวค่ะ สร้อยคอเพชรดำ ตัวตะขอล็อกเป็นตะขอเงินนะคะ หนักรวม ยี่สิบเก้าจุดสี่ กรัม ประดับเพชรดำเจียระไน หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้า กะรัต ร้อยทั้งหมด หก เส้น สร้อยยาว ยี่สิบสอง นิ้ว ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบ ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรดำเล่นไฟวิบวับค่ะ นำเพชรมาร้อยทั้งหมด หก เส้น ร้อยเหลื่อมระดับกันและเป็นงานเพชรดำรอบวงค่ะ ใช้เพชรดำเยอะถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้า กะรัต ใส่ขึ้นคอแล้วดูวิบวับเด่นสะดุดตาค่ะ แหวนบุษราคัมบางกระจะล้อมเพชรสองชั้น เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สามจุดแปดห้า กรัม ล้อมเพชร สามตัง สิบสาม เม็ด และ สี่ตัง สิบสี่ เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม ศูนย์จุดเก้าห้า กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เป็นงานขนาดย่อมๆที่มีความพิเศษคือได้บุษราคัมไฟดีมากและเพชรสวยค่ะ ต่างหูมุกสีชมพูตุ้งติ้งประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ ก้านและแป้นทอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนัก เจ็ดจุดสาม กรัม ประดับเพชร สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดสองห้า กะรัต มุกขนาด สิบเอ็ดจุดห้า มิล ชิ้นงานสูง สองจุดหก เซน ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เป็นงานที่ได้มุกเม็ดใหญ่และสีชมพูดูนุ่มนวลอ่อนหวาน มุกมีตำหนิตามธรรมชาติของมุกค่ะ มุกเป็นอัญมณีอินทรีย์ การเก็บมุกควรเก็บแยกกับอัญมณีชนิดอื่น เพื่อป้องกันมุกขูดขีดเป็นรอยค่ะ งาน setting ดูสวยกำลังดี ได้มุกเม็ดใหญ่ประดับตุ้งติ้ง ใส่แล้วดูดีมีเสน่ห์ค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนทับทิมประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดเจ็ดหก กรัม ประดับทับทิมสยามผสมทับทิมพม่า เพชรรวม ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เป็นงานดีไซน์สวยน่ารักโดยได้ทับทิมสีแดง มาเจียระไนทรงรูปไข่ วางประดับเหลื่อมระดับและประดับเพชรบ่าข้างค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ